ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักนิยาย เนื่องจากทางสำนักไม่ได้เปิดการสร้างรายได้เพราะกลัวสำนักปลิวจึงอยากขอแรงสนับสนุนจากศิษย์ที่มีจิตศรัทธาและต้องช่วยเหลือสำนักเงินที่ได้รับทางสำนักจะนำไปปลดล็อกนิยายตอนใหม่จึงเรียนมาเพื่อทราบ ตอนที่ 81 ขอบเขตตันซวน มดปลวก เมื่อเห็นว่าจางหยูไม่ได้พูดอะไรออกมาอยู่นาน เซียวเหยียนกอดไม่ได้ที่จะกังวล เขาพูดขึ้นมาอย่างระวัง ผู้อาวุโส เจ้าคือศิษย์สำนักคังเฉียงทำไม่ต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสเรียกข้าว่าเจ้าสำนัก จางหยูยกมือขึ้นขัดเซียวเหยียนเขายิ้มและพูดขึ้นมา สบายใจได้เนื่องจากเจ้าได้เข้าร่วมสำนักคังเฉียงแล้วมันเป็นธรรมดาที่ข้าจะช่วยเจ้าแก้ไขปัญหา ขอบคุณเจ้าสำนัก อัญญประกาศคู่ ใบหน้าของเซียวเหยียนเต็มไปด้วยความยินดี ปัญหาที่หลอกอะไรต่อหลอนเขามาหลายปีในที่สุดก็ถูกแก้ไขแล้วคนรอบๆมองไปที่จางหยูด้วยความสงสัย ไม่รู้ว่าจางหยูจะทำ จางหยูไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างแต่กลับมองไปที่ เซียวเหยียนด้วยแววตาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม เอาให้ชัดเจนก็คือเขามองไปที่แหวนตรงหน้าอกของเซียวเหยียน ตาเท่าการแอบฟังคนอื่นมันเป็นเรื่องที่ไร้มารยาทไม่ใช่หรือไง เจ้าจะออกมาเองหรืออยากให้แค่เชิญ เจ้าออกมาสีหน้าของเซียวเหยียนพลันแข็งทื่อขึ้นมา เขากลืนน้ำลายลงคอแล้วถามว่า เจ้าสำนักชายคนนั้นชายคนนั้น อยู่ในตัวข้า คนอื่นๆพลันเบิกตากว้างก่อนจะแสดงสีหน้าที่เหลือเชื่อออกมา นี่มันเกินกว่าที่พวกเขาคิดไว้ซะอีก คาดไม่ถึงเลยว่าในตัวของ เซียวเหยียนนั้นยังมีอีกคนสิงอยู่ เซียวซินเอ๋อขมวดคิ้วพร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เรื่องนี้มันไร้สาระเกินไปแล้ว ราวกับว่าจางหยูไม่ได้ยินคำพูดของคนอื่นๆเขายังคงมองไปที่แหวนนบนอกเซียวเหยียนและพูดขึ้นมาเบาๆ ตาเท่าอย่าซ่อนตัวอีกเลยเจ้าสอนตัวมาหลายปีแล้วเจ้าไม่เหงาบ้างหรือไง แต่แหวนยังคงไม่มีการตอบสนองใดๆหากไม่ใช่เพราะมองทะลุจางหยูอาจจะถูกชายคนนี้หลอกไปแล้ว เจ้าบังคับให้ข้าลงมือเองนะจางหนูถอนหายใจออกมาและบอกกับเซียวเหยียนว่าเซียวเหยียนถอดแหวนที่อกเจ้ามา เมื่อได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็แปลกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ทำตามที่สั่งหรือว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในแหวนนี้ เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้เซียวเหยียนก็ตกใจจนมือสั่นเขารีบถอดแหวนโดยไม่ลังเลและโยนไปให้จางหยู แต่ทันทีที่แหวนออกจากฝ่ามือเซียวเหยียนมันก็หยุดค้างอยู่กลางอากาศราวกับว่ามีพลังที่มองไม่เห็นประคองมันอยู่ ฉากประหลาดนี้ทำให้ทุกคนต่างตาเบิกกว้างในเวลาเดียวกันพวกเขาก็เชื่อในคำพูดของจางหยูมันมีสิ่งประหลาดอยู่ในแหวนวงนี้จริงๆสำหรับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในแหวนนั้นพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ทุกคนเพ้ออัญญประกาศคู่ตอนนั้นเองก็มีเสียงถอนหายใจของชายแก่ดังขึ้นมาในหูของ แหวนที่ลอยอยู่กลางอากาศได้มีหมอกสีดำปรากฏขึ้นมาหมอกสีดำนั้นราวกับน้ำที่เดือดพล่านเพียงแค่ชั่วพริบตามันก็รวมตัวกันและกลายเป็นเงาร่างของมนุษย์ที่เลือนรางเสียงถอนหายใจนั้นดังขึ้นมาจากปากของหมอกนี้ คนที่อยู่รอบๆต่างก็ตกใจกับฉากตรงหน้าและพากันอุทานออกมาผี นั่นมันอะไรกันอัญญประกาศคู่สีหน้าของเงินถอป้าฉินเหลียนเงินถูกและคนอื่นๆเต็มไปด้วยความกลัว จางอยู่พูดขึ้นมาเบาๆไม่เป็นไรนี่ก็แค่ร่างวิญญาณเท่านั้นเองไม่ต้องเอะอะไปจะเรียกโอวอเงินเฟิงว่าผีก็ไม่ผิดแต่ถ้าใช้คำว่าร่างวิญญาณจะดูเป็นทางการกว่า เด็กน้อยเจ้านี่ช่างรอบรู้จริงๆเมื่อเห็นว่าจางหออยู่ยังคงใจเย็นและเรียกเขาว่าร่างวิญญาณโอวอเซินเฟิงก็รู้สึกแปลกใจไม่น้อยพูดไปแล้วชายแก่ผู้นี้คงต้องขอบคุณเจ้าสำหรับยาว่อชวนทำให้วิญญาณที่เสียหายของข้าฟื้นฟูขึ้นมาอย่างมาก แม้ว่าเขาจะมององค์การบ่มเพาะของจางหนูไม่ออกแต่เขาก็ไม่ได้กังวลเลยแม้แต่น้อยเพราะลมปราณของจางอยู่นั้นอ่อนแอเกินไปอ่อนแอเสียจนเขาคิดว่าสามารถจัดการจางหนูได้ด้วยนิ้วเดียว เจ้าโจรเฒ่าเซียวเหยียนกัดฟันแน่นและมองไปที่โอวอเซินเฟิงแววตาเขาเต็มไปด้วยความแค้นตลอดหลายปีมานี้เจ้าขโมยปราณของข้าไปคนที่ทำให้ข้ากลายเป็นตัวตลกมาตลอดหลายปีคือเจ้าน่ะ ความโกรธในใจเขาบดบังความกลัวทั้งหมดที่มีแม้แต่ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาก็บิดเบี้ยวอย่างดุร้าย หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นโอวอเซินเฟิงก็ละอายใจนิดๆเขากระแอมไอออกมาแล้วพูดว่าอะแฮมเจ้าอารมณ์ร้อนจริงๆข้าผู้เฒ่าก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันในเมื่อกินของเขารับของเขาโอวอเซินเฟิงก็ปฏิเสธไม่ได้ตอนที่ยังมีชีวิตเขาก็เป็นคนตรงไปตรงมาแต่ตอนนี้เขากลับต้องมาทำเรื่องเลวร้ายซะเองจึงรู้สึกละอายใจต่ออีกฝ่ายมากและในใจก็ยังรู้สึกผิดไม่ใช่น้อยดังนั้นเวลาที่พูดกับอีกฝ่ายน้ำเสียงจึงค่อนข้างนุ่มนวล เพราะความรู้สึกผิดนี้แม้ว่าเซียวเหยียนจะชี้หน้าด่าเขาว่าโจรเฒ่าเขาก็ไม่อาจปฏิเสธได้ เจ้าวางใจเถอะวิญญาณที่เสียหายของข้าเกือบจะหายดีแล้วตอนที่ข้าหายดีข้าจะช่วยเจ้าเอง โอวอเงินเฟิงยิ้มและพูดขึ้นว่าไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการเป็นคนแข็งแกร่งหรอกหรือ ตราบใดที่เจ้านับถือข้าเป็นอาจารย์และเชื่อฟังคำสั่งของข้าข้ารับรองได้ว่าเจ้าจะทะลวงไปยังขอบเขตวิญญาณอย่างแน่นอนต้องรู้ว่าขอบเขตวิญญาณนั้นสูงส่งกว่าขอบเขตดันซวนซะอีกในอาณาจักรราชวงศ์โจแห่งนี้เกรงว่าคงหายอดฝีมือแบบนั้นได้ยาก ในอีกความหมายก็คือหากเจ้าเข้าถึงขอบเขตวิญญาณได้เจ้าจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับหนึ่งของอาณาจักรราชวงศ์โจ เป็นยังไงละสนใจรีไม่ อัญญประกาศคู่ แน่นอนเขารู้ว่าพรสวรรค์ของเซียวเหยียนนั้นดีมากแค่ไหน แม้ว่าจะไม่มีเขาคอยแนะนำแต่เซียวเหยียนสามารถขึ้นไปถึงขอบเขตวิญญาณได้ในอนาคต แต่เขาเชื่อว่าหากมีเขาแนะนำเซียวเหยียนจะเสียเวลาน้อยลงและเข้าถึงขอบเขตวิญญาณได้เร็วขึ้น เรื่องที่เจ้าเอาปราณของข้าไปยังไม่สสางด้วยซ้ำเซียวเหยียนกัดฟันแน่น แล้วเจ้ายังอยากจะมาเป็นอาจารย์ของข้าอีก ฝันไปเถอะ ไม่รอให้โอวอเซินเฟิงได้พูดต่อจางหยูก็ยิ้มออกมาเล็กน้อย ตาเฒ่าเจ้าทำเกินไปหน่อยนะ อัญญประกาศคู่ ข้าให้เจ้าออกมาไม่ใช่ให้เจ้ามาแย่งสิทธิ์ของข้า จางหยูมองไปที่โอวอเซินเฟิงและพูดขึ้นมาอย่างไม่รีบร้อนว่า ฟังให้ดีๆเรื่องราวในอดีตข้าจะไม่ถือสาหาความกับเจ้าแต่ตอนนี้เซียวเหยียนคือศิษย์สำนักคังเฉียง และอยู่ภายใต้การปกป้องของสำนักคังเฉียงหากเจ้าต้องการดูดลมปราณก็จงไปหาคนอื่นเสียเซียวเหยียนไม่ใช่ทางผ่านของเจ้า ถ้าเป็นนักสู้ขอบเขตตันซวนคนอื่น จางหยูก็อาจจะกลัวแต่โอวอเซินเฟิงเป็นเพียงร่างวิญญาณ แม้ว่าเขาจะอยู่ขอบเขตตันซวนแต่เขาก็ไม่อาจจะทำร้ายจางหยูให้ได้รับบาดเจ็บใดๆได้ ปราณลึกลับที่เขาได้มาจากการบ่มเพาะทักษะ คือสิ่งที่ร่างวิญญาณเกรงกลัวที่สุด โอวอเซินเฟิงคิ้วขมวดและพูดขึ้น เด็กน้อยเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับยาวอชวนก่อนหน้านี้ ชายแก่คนนี้ขอแนะนำเจ้าไว้ก่อนนะว่า เรื่องของข้ากับเซียวเหยียนเจ้าไม่ควรจะเข้ามายุ่ง แม้เขาจะไม่รู้ว่าจางหยูหาตัวเขาพบได้อย่างไร แต่เขาก็ไม่คิดว่าจางหยูจะเป็นคู่มือของเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นวิญญาณของเขาก็ยังฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่อยากจะลงมือมิฉะนั้นหากใช้พลังวิญญาณมากเกินไปก็เกรงว่าอาการบาดเจ็บคงจะย่ำแย่ลงกว่าเดิมเขาไม่คิดที่จะประมือกับจางหยูและหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างสันติ หากข้าจะเข้าไปยุ่งล่ะ จางหอยื่นมือไขว้หลังพร้อมกับยกยิ้มที่มุมปาก บรรยากาศรอบตัวพลันตึงเครียดขึ้นมา ในเมื่อเจ้ารู้ว่าข้าอยู่ขอบเขตตันซวนขั้นสูง ก็น่าจะรู้ด้วยว่าถ้าหากข้าลงมือเจ้าอาจจะตายได้ โอวอเซินเฟิงเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดขึ้นมาอย่างใจเย็น เพื่อเซียวเหยียนแล้วการตายด้วยน้ำมือข้ามันคุ้มนักหรือไง พูดกันตามตรงข้าเดินทางไปทั่วทวีปป่าและเห็นอัจฉริยะมามากมายจนนับไม่ถ้วน และเจ้าก็คือคนที่โดดเด่นที่สุดในหมู่คนพวกนั้น มันคงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายหากเจ้าต้องมาตายด้วยน้ำมือข้า เขาไม่อยากสังหารจางหยูเพราะการโจมตีของเขาจะเข้าไปเล่นงานวิญญาณโดยตรง ดังนั้นเขาจึงรับรองไม่ได้ว่าจางหยูจะรอดพ้นจากการโจมตีของเขาไปได้หรือไม่ไว้ได้ แต่จางอยู่กำลังเล่นบทบาทของคนที่แข็งแกร่งกว่าขอบเขตตันซวนอยู่ คนที่แข็งแกร่งกว่าขอบเขตตันซวน จะต้องมากลัวคนที่อยู่ขอบเขตตันซวนด้วย จางหนูไม่ใช่แค่ถอยไม่ได้แต่เขายังต้องเอาชนะโอวอเซินเฟิงให้ได้อีกด้วย ด้วยวิธีนี้เขาถึงจะรักษาภาพลักษณ์อันสูงส่งในใจของทุกคนได้ และรักษาภาพของผู้ที่อยู่ขอบเขตวิญญาณ จางหยูดีใจเป็นอย่างมากการที่โอวอเซินเฟิงยอมร่วมมือกับเขาแบบนี้ แล้วเขาจะทำให้อีกฝ่ายผิดหวังได้ยังไง ต้องรู้ก่อนนะว่าโอวอเซินเฟิงนั้นอยู่ขอบเขตตันซวนขั้นสูง ถ้าสามารถเอาชนะโอวอเซินเฟิงต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ได้ คงไม่มีใครคิดสงสัยในความแข็งแกร่งของเขาอีกต่อไป ใครบ้างที่จะเอาชนะคนที่อยู่ขอบเขตตันชวนขั้นสูงได้นอกจากคนที่อยู่ขอบเขตวิญญาณแล้ว จะมีใครได้อีก ฮ่าฮ่าน่าสนใจจริงใจจริงมดปลวกที่อยู่ขอบเขตตันซวนขั้นสูงถึงกลับกล้าพูดกับข้าเช่นนี้เลย ท่ามกลางสายตาของผู้คนนับไม่ถ้วน จางหยูก็หัวเราะออกมาและมองไปที่โอวอเซินเฟิงด้วยความแปลกใจ คล้ายกับรู้สึกสงสัยว่าโอวอเซินเฟิงไปเอาความกล้านี้มาจากไหน อึก ทุกคนต่างตกตะลึงจนตาค้างและพากันกลืนน้ำลายลงไปขอบเขตตันชวนขั้นสูง เป็นแค่มดปลวกนั้น ถ้าแม้แต่คนที่อยู่ขอบเขตตันซวนเป็นได้แค่มดปลวกแล้วพวกที่อยู่ขอบเขตอชวนกับฉีซวนละเป็นอะไร ฝุ่น หรือว่าเศษฝุ่น จางหนูไม่รอให้คนอื่นได้สติเขาทำให้ทุกคนแปลกใจขึ้นอีกรอบด้วยการมองไปที่โอวอเซินเฟิงพร้อมรอยยิ้มและหัวเราะออกมา เดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้า ข้าจะยืนนิ่งๆให้เจ้าโจมตี ไม่ว่าเจ้าจะโจมตียังไงตราบใดที่เจ้าทำให้ข้าบาดเจ็บได้ ก็ถือว่าข้าแพ้ ทันทีที่เขาพูดจบอย่าว่าแต่คนจากเมืองตงโจวและเมืองทะเลทรายเลย แม้แต่ตัวโอวอเซินเฟิงก็ยังตะลึง เจ้า โอวอเซินเฟิงตกตะลึงขึ้นมาและรู้สึกสงสัยเล็กน้อยหรือเจ้าหมอนี่คิดว่าตัวเองจะรอดจากการโจมตีของเขาจริงๆ หรือว่าชายหนุ่มที่มีลมปราณอ่อนแอแบบนี้ ความอจอริแล้วได้ ปกปิดความแข็งแกร่งของตัวเองไว้ จางหอยิ้มน้อยๆพลางพูดขึ้นมาว่า ลงมือเลิกพูดไร้สาระได้ แล้ว อัญญประกาศคู่ สีหน้าของโอวอเซินเฟิงแข็งทื่อขึ้นมา ในเมื่อจางอยู่พูดแบบนี้หากเขาไม่ลงมือเกรงว่าจะเป็นการดูแคลนอีกฝ่ายได้ เด็กน้อยเซียวเหยียนเจ้าหลบออกไปก่อน โอวอเซินเฟิงมองไปที่เซียวเหยียน และพูดขึ้นมาเบาๆ เจ้าสำนัก อัญญประกาศคู่ เซียวเหยียนไม่ได้สนใจโอวอซิเฟิง แต่มองไปที่จางหยู ด้วยความกังวลแม้ว่าความแข็งแกร่งของจางหยูนั้นจะไม่ชัดเจน แต่โอวอเซินเฟิงนั้นอยู่ขอบเขตตันซวนขั้นสูงจริงๆเขากังวลแทนจางหยูแม้ว่าจางหยูจะเป็นคนพูดเองว่าจะอยู่นิ่งๆให้อีกฝ่ายโจมตีแต่ทว่าการเล่นแบบนี้ต่อให้เป็นคนที่อยู่ขอบเขตวิญญาณก็อาจจะรับมือไม่ได้